เรื่องราวของไอน์สไตน์ อัจฉริยะผู้พลิกกฎจักรวาล ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ มีเพียงไม่กี่คนที่ทำให้โลกทั้งใบ เปลี่ยนมุมมองต่อธรรมชาติและจักรวาล และหนึ่งในนั้นก็คือ ชายผู้มีนามว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เขาไม่ได้เป็นแค่นักวิทยาศาสตร์ ที่มีแต่สมการเต็มกระดาน แต่เขาคือคนที่ทำให้เราเข้าใจว่าเวลา และพื้นที่ ไม่ได้ตายตัวเหมือนที่เคยคิด โลกไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดมาตลอด และจักรวาลก็เต็มไปด้วยความลึกลับ เกินกว่าที่ใครเคยจินตนาการ จากเด็กชายขี้อายที่ไม่ค่อยพูด แต่ชอบตั้งคำถาม เขาเติบโตขึ้นมาเป็นอัจฉริยะ ที่เปลี่ยนกฎของจักรวาล เรื่องราวชีวิตของไอน์สไตน์ เต็มไปด้วยการต่อสู้ ความสงสัย และความฝันที่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรา แม้เวลาจะผ่านมากว่าร้อยปีแล้ว ชีวิตในวัยเด็กของไอน์สไตน์ เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่เมืองอูม ประเทศเยอรมนี ตอนที่ไอน์สไตน์ยังเด็ก เขาเป็นเด็กที่พูดช้ากว่าเพื่อนๆ พ่อแม่เลยกังวลว่าเขาอาจจะมีปัญหา แต่จริงๆแล้ว เขาไม่ได้พูดช้า เพียงแค่เป็นเด็กที่ชอบคิดให้แน่ใจก่อน แล้วค่อยพูดออกมา มีเรื่องหนึ่งที่เขายังจำได้ดี คือตอนที่พ่อของเขายื่นเข็มทิศเล็กๆให้เขา เขามองมันด้วยความแปลกใจว่า ทำไมเข็มเล็กๆนี้ ถึงชี้ไปทางเหนือได้ตลอด ไม่ว่าจะหมุนยังไงก็ตาม อัลเบิร์ตก็ยังคงไม่รู้คำตอบ แต่ความสงสัยนั้น กลับทำให้เขาอยากรู้มากขึ้น และความอยากรู้นี้เอง ที่กลายเป็นแรงผลักดันสำคัญตลอดชีวิตของเขา เขาเติบโตในครอบครัวที่รักการเรียนรู้ พ่อทำธุรกิจไฟฟ้า แม่รักดนตรี และนั่นเองที่ทำให้เขาหลงใหลในเสียงไวโอลิน ตั้งแต่ยังเด็ก การศึกษาและอุปสรรคของไอน์สไตน์ แม้จะเป็นเด็กฉลาด แต่ไอน์สไตน์กลับไม่ชอบ ระบบการเรียนการสอนในเยอรมนี ที่เข้มงวดและบังคับให้ท่องจำทุกอย่าง เขามีความคิดเป็นอิสระ และไม่ชอบถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์เดิมๆ เขามักตั้งคำถามกับสิ่งที่เรียน และชอบหาคำตอบด้วยตัวเอง เมื่อถึงวัยเรียนมัธยม เขาตัดสินใจย้ายไปเรียนต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ โรงเรียนโพลีเทคนิคซูริก ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนคิดอย่างสร้างสรรค์ และเน้นความเข้าใจ มากกว่าการท่องจำแบบตายตัว ที่นี่ไอน์สไตน์ได้เรียนรู้ฟิสิกส์และคณิตศาสตร์อย่างเต็มที่ และได้พบเพื่อนร่วมชั้นที่มีความสนใจเหมือนกัน แต่ก็ยังคงไม่ใช่นักเรียนตัวท็อป เพราะเขาไม่สนใจเกรด แต่สนใจความจริง และหลักการเบื้องหลังปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ หลังจากเรียนจบ ไอน์สไตน์กลับพบอุปสรรคครั้งใหญ่ เขาหางานไม่ได้ตามที่คาดหวัง ต้องสมัครงานสอนหนังสือหลายแห่ง แต่ถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความฝันในการเป็นนักวิชาการ ดูเหมือนจะสั่นคลอน แต่โชคชะตานำเขาไปสู่เมืองเบิร์น เขาได้งานเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสิทธิบัตรในสำนักงานประดิษฐ์ ที่ซึ่งเขาต้องตรวจสอบคำขอสิทธิบัตรสำหรับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ งานนี้อาจดูธรรมดา แต่กลับให้โอกาสเขาได้ฝึกคิดอย่างเป็นระบบ วิเคราะห์ปัญหาอย่างละเอียด และมองโลกด้วยสายตาของนักวิทยาศาสตร์ แม้จะไม่ได้ยิ่งใหญ่ในสายตาคนทั่วไป แต่ที่นี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ไอน์สไตน์สามารถพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ และทฤษฎีที่เปลี่ยนโลกในอนาคต ปีมหัศจรรย์ของไอน์สไตน์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เป็นปีที่ชื่อของไอน์สไตน์ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ฟิสิกส์ ทั้งที่ตอนนั้น เขายังแค่ทำงานอยู่ในสำนักงานสิทธิบัตร ไม่ได้เป็นศาสตราจารย์ หรือมีห้องทดลองใหญ่โตอะไรเลย ในปีนั้นเขาเขียนบทความวิทยาศาสตร์สี่เรื่อง ที่เปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์ไปตลอดกาล เรื่องแรกเขาอธิบายว่าแสง ไม่ได้เป็นเพียงคลื่น แต่ยังเป็นอนุภาคเล็กๆ ที่เรียกว่าโฟตอน ซึ่งต่อมากลายเป็นรากฐานของฟิสิกส์ควอนตัม เรื่องที่สอง เขาอธิบายการเคลื่อนที่แบบเรา การเคลื่อนไหวสุ่มของละอองเล็กๆในน้ำ ซึ่งช่วยพิสูจน์ว่ามีอะตอมอยู่จริง ไม่ใช่แค่ทฤษฎี เรื่องที่สาม ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ที่บอกว่าเวลาและพื้นที่นั้นสัมพันธ์กับความเร็ว สิ่งที่เราคิดว่าตายตัว กลับยืดหดได้ตามการเคลื่อนไหว และสุดท้ายสมการที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเขา คือ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองแปลว่า พลังงานเท่ากับมวล คูณด้วยความเร็วแสงยกกำลังสอง ฟังดูซับซ้อน แต่มีความหมายว่า มวลและพลังงานเป็นสิ่งเดียวกัน สามารถเปลี่ยนไปมาได้ บทความทั้งสี่ชิ้นนี้ทำให้ไอน์สไตน์ตอนอายุ ยี่สิบหก ปี กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ดาวรุ่ง ที่ทั้งโลกเริ่มหันมาสนใจ จากนักวิทยาศาสตร์สู่คนดังของไอน์สไตน์ หลังจากปีมหัศจรรย์ ไอน์สไตน์ก็เริ่มมีชื่อเสียง แต่สิ่งที่ทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลกจริงๆ เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ตอนเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง นักดาราศาสตร์ใช้โอกาสนี้พิสูจน์ทฤษฎีของเขา ที่บอกว่าแรงโน้มถ่วงสามารถทำให้แสงโค้งงอได้ และผลก็ออกมาตรงกับที่ไอน์สไตน์ทำนายไว้ หลังจากนั้น ความคิดของเขาโดดเด่นจนทำให้ไอน์สไตน์กลายเป็นเหมือนดาราในวงการวิทยาศาสตร์ ทุกคนเริ่มพูดถึงเขาและงานวิจัยของเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไอน์สไตน์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ จากงานวิจัยเรื่องเอฟเฟกต์โฟโตอิเล็กทริก หลังจากนั้นไม่ว่าเขาจะไปประเทศไหน ก็จะมีนักข่าวตามไปสัมภาษณ์ แฟนๆ มาขอลายเซ็น และทุกคนอยากฟังความเห็นของเขา ไม่ใช่แค่เรื่องวิทยาศาสตร์ แต่รวมถึงปรัชญา การเมือง และอนาคตของมนุษยชาติด้วย ไอน์สไตน์และโลกการเมือง แต่โลกภายนอกไม่ได้สงบสุขเหมือนในห้องทดลอง เมื่อฮิตเลอร์ขึ้นมามีอำนาจในเยอรมนี ไอน์สไตน์ซึ่งเป็นชาวยิว จึงตกอยู่ในอันตราย เขาตัดสินใจหนีภัยไปยังสหรัฐอเมริกา และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มหาวิทยาลัยพรินตัน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ไอน์สไตน์มีส่วนเกี่ยวข้องทางอ้อม กับการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ เขาได้ร่วมลงนามในจดหมาย ถึงประธานาธิบดีรูสเวลต์เพื่อเตือนว่าเยอรมนีอาจกำลังพัฒนาระเบิดปรมาณู ซึ่งจดหมายฉบับนั้นนำไปสู่การเริ่มต้นโครงการสร้างระเบิดของสหรัฐ แม้ไอน์สไตน์จะไม่ได้มีส่วนโดยตรง กับโครงการแมนฮัตตัน แต่หลังสงครามจบลง และโลกได้เห็นความรุนแรง ของระเบิดที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ เขาก็รู้สึกเสียใจอย่างมาก เขาเคยกล่าวว่า ถ้ารู้ว่ามนุษย์จะใช้ระเบิดแบบนี้ ฉันคงเลือกเป็นช่างซ่อมนาฬิกาแทนที่จะเป็นนักฟิสิกส์ คำพูดนั้นแสดงให้เห็นว่า แม้ไอน์สไตน์จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีหัวใจ และเป็นห่วงอนาคตของมนุษยชาติอยู่เสมอ ช่วงบั้นปลายของไอน์สไตน์ ช่วงบั้นปลายของชีวิต ไอน์สไตน์ยังคงพยายามหาคำตอบของจักรวาล เขาทำงานไม่หยุด เพื่อค้นหาทฤษฎีสนามรวม ที่จะอธิบายและเชื่อมโยงแรงธรรมชาติทั้งหมด เข้าด้วยกัน แต่สุดท้าย เขาก็ยังไม่สามารถค้นพบคำตอบนั้นได้ ถึงอย่างนั้น ชีวิตประจำวันของเขากลับเรียบง่าย เขายังคงเล่นไวโอลินที่รัก เดินเล่นรอบๆมหาวิทยาลัย และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ถ่อมตัว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เขาจากโลกนี้ไปอย่างสงบ แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้กลับยิ่งใหญ่ เกินกว่าจะวัดได้ ผลงานของเขากลายเป็นพื้นฐานสำคัญ ของเทคโนโลยีในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นระบบ จี พี เอส ที่เราใช้ทุกวัน การสำรวจอวกาศ หรือฟิสิกส์ควอนตัม ที่พัฒนาไปสู่คอมพิวเตอร์แห่งอนาคต และสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าทฤษฎี ก็คือแรงบันดาลใจ ที่เขามอบให้กับคนทั้งโลก เขาเคยพูดว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะความรู้มีขอบเขต แต่จินตนาการพาเราไปได้ทุกที่ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ไม่ได้เป็นเพียงนักวิทยาศาสตร์ แต่คือสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ ความกล้าที่จะตั้งคำถาม และความเชื่อว่าโลกอาจไม่เป็นอย่างที่เราเคยคิด เขาเริ่มต้นจากเด็กชายที่หลงใหลในเข็มทิศเล็กๆ แต่ต่อมากลายเป็นผู้ชายที่เปิดทาง ให้มนุษย์เห็นจักรวาลในมุมมองใหม่ แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ชื่อของเขายังคงส่องสว่าง เหมือนกับความฝัน และจินตนาการของเขา ที่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ต่อไปเรื่อยๆ และหากคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยปริศนา ความลี้ลับและความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ อย่าลืมกดติดตามช่อง ปริศนาวิทยา เพื่อไม่พลาดสาระคดี และความรู้สนุกๆ ที่จะพาคุณออกเดินทางสำรวจจักรวาล และความลับของโลกใบนี้ไปด้วยกัน